เป็นปลัดอำเภอต้องทำยังไง น้องหลายคนถามปลัดไผ่ค่ะ ว่าอยากเป็นปลัดอำเภอต้องเรียนอะไร คำตอบคือ ไม่ได้เรียนอะไรก็ได้นะ อยากเป็นปลัดอำเภอต้องจบแค่ 3 สาขานี้เท่านั้น นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ หรือบริหารรัฐกิจ และต้องเป็นวุฒิปริญญาตรี จากนั้นต้องสอบกพ.ภาคกให้ผ่านก่อน ก็เหมือนรอบคัดเลือกก่อนเข้าชิงมงกุฎ แล้วค่อยไปสอบปลัดอำเภอกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเรียกว่าสอบภาคข ได้แก่ความรู้พื้นฐานการปฏิบัติราชการ ความรู้ที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ปลัดอำเภอ กฎหมายประมาณ 50 ฉบับ และความรู้ด้านภาษาอังกฤษ มีคะแนนเต็ม 200 คะแนน เราจะต้องผ่าน 60% ขึ้นไป ก็คือจะต้องได้คะแนน 120 คะแนนขึ้นไป ถึงจะมีสิทธิ์ไปลุ้นต่อค่ะ อยากเป็นปลัดอำเภอและอยากรู้ว่าปลัดอำเภอทำอะไรบ้าง ติดตามปอไผ่ใน EP ถัดไปนะคะ ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ แล้วกดบันทึกให้ด้วยนะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย